แต่ช่วงต้นรายการเช่นเคยนะคะแฟงชวนคุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวสำคัญที่รายงานเข้ามาในแอปพลิเคชัน Csite พิกัดแรกค่ะเป็นเรื่องพื้นที่สาธารณะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นพื้นที่ติดหาดหน้าทะเลนะคะพิกัดแรกค่ะชวนคุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้จากเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะปักหมุดเล่าเรื่องนี้ค่ะโดยคุณชาญวิทย์สายวันนะคะ นักข่าวพลเมืองในพื้นที่ค่ะติดตามสถานการณ์ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะเล่าคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังแม้ก่อนหน้านี้ที่หลีเป๊ะมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินมีคณะทำงานตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทที่ดินชาวเลกับที่ดินเอกชนที่เกาะหลีเป๊ะคณะกรรมการชุดนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เป็นข้อพิพาทแล้วก็มีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างไปแล้วค่ะแต่ล่าสุดเราพบว่ามีการปิดทางเดินลงหาดซันไรส์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ทั้งชาวเลชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวใช้ประโยชน์พื้นที่สาธารณะตรงนั้นที่มีการปิดทางเข้าออกทำให้ชาวเลต้องรวมตัวกันในภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะเดินขบวนประกาศความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะป้ายข้อความหลีเป๊ะคือถิ่นที่เกิดคือถิ่นที่อยู่คือถิ่นที่ตายนี่เป็นป้ายที่ทางกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอุลักกระโวยเกาะหลีเป๊ะกว่าสองร้อยคนชูไว้ตลอดเส้นทางเดินขบวนเลยค่ะเดินไปลัดเลาะตามชุมชนแล้วก็จุดท่องเที่ยวต่างๆบนเกาะหลีเป๊ะสื่อสารให้สังคมให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของชาวเลอุลักกระโวยบนเกาะหลีเป๊ะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษรวมไปถึงชี้ให้เห็นความสำคัญในการใช้ประโยชน์ร่วมกันของพื้นที่สาธารณะที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ
อ๋ออย่างน้อยก็ให้ นักท่องเที่ยวได้รับรู้ว่าชาวเลอยู่บนเกาะลีเป๊ะตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่เป็นผู้บุกเบิกไม่ใช่ผู้บุกรุกนะคะ ก็ได้ได้ได้รู้ว่าเรามีตัวตนจริงๆและเป็นเกิดมาที่นี่เกิดที่นี่ตายที่นี่ตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นผู้บุกเบิกนะคะก็วันนี้เรา อยากให้คนภายนอกได้รับรู้ว่าชาวเลอยู่ในเกาะลีเป๊ะจริงๆค่ะ
ให้คนภายนอกรับรู้การมีอยู่นะคะแล้วก็พูดถึงการใช้ประโยชน์พื้นที่แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความพยายามในการแก้ไขปัญหากรณีข้อพิพาทบนเกาะหลีเป๊ะแต่ปัญหาสำคัญก็คือเอกสารสิทธิ์นสสามที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจำนวนสิบเจ็ดแปลงยังไม่ถูกเพิกถอนเลยค่ะแม้ว่าจะมีการตั้งกรรมการเพิกถอนแล้วก็ตามแต่เรื่องนี้ไม่คืบหน้าทำให้ตอนนี้คนบนเกาะต้องเผชิญกับปัญหาใหม่เพราะมีการทำรั้วปิดกั้นเส้นทางเดินลงทะเลมันทำให้ชุมชนตัดขาดออกจากหาดซันไรส์เลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นจุดที่จอดเรือประมงพื้นบ้านของชาวเลส่งผลต่อวิถีชีวิตส่งผลต่อการทำมาหากินแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะคะล่าสุดชาวเลประกาศว่าจะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งหากว่ายี่สิบห้า มีนาคมนี้ยังไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายและยังไม่คืนทางเดินสาธารณะให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติจับตาที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ